Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday to you, Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะก่อน วันนี้มาทำอะไรคะ กินวันเกิดแปะนะคะ เฟรมกินอะไรอ่ะ เฟรมกินอะไร ปูอัดนะคะ วันนี้วันเกิดแปะนะคะ มากินกุ้งกันนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ หมูกระทะ
ไม่มีเน็ตเลยไอ้ป้าเนี่ยเรา
จะทำอะไร
แจ้งลูกค้าหน่อย
ก็มี Wi-Fi ไม่ใช่ได้ยินนาทีอะ
เพื่อนเนี่ยไม่มาเปลี่ยน
ชาบูก็มา หมูกระทะก็มา ทะเลก็มา เฟรมก็มา ใช่ป่ะ มากินวันเกิดแปะไง ใช่ป่ะ มาแบบถาดใหญ่ๆเลยค่ะ อ๋อ
อะไร
ไปแกะที่บ้านเดี๋ยวหาย คืออะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยใส่ไว้ตรงนี้
Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday to you, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เย้ วันเกิดใครวันเกิดใคร
แบะ
อ๋อ เกิดแปะแต่เฟรมเป่าเค้กนะคะ โอ้
นับหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอ่ะ อีกรอบหนึ่งป๊าป๊า อีกรอบหนึ่งเร็ว โอ้ย วันเกิดใครเฟรมก็เหมาคนเดียวนะคะ
อันเนี้ย ต้องนั่งนี่
อ๋อ วันเกิดแปะให้แปะนั่งแต่เฟรมเป่านะคะ
ดูเฟนนี่
เฟรมร้องเลยนะ ดังๆนะ
อาป๊าบโกโก้ร้องนั่นน่ะ
อ๋อ ช่วยกันนะ Happy birthday to you Happy Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าค่ะ ขอให้แปะมีความสุขมากๆนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆค่ะ
แรง
โอ้ หมดลมค่ะ
ทำไมเนี่ย
เออแรงๆดิ
ให้แปะเอาเลยเห็นนะ
เอา เอาเลย
เป่าแรงเป่าแรง เร็วเร็วยืนเลย เอ๊